ออกไม่ได้แล้วอ่ะนี่คือสุด
เดี๋ยวปล่อยก่อนนะแล้วเดี๋ยวมารวมกันสองบ้าน
เดี๋ยวเรารวมพลกันตรงนี้ได้เลยนะคะ
หมดแรง ครับครับ เก็บก่อนนะครับ แสงไม่ได้ แต่ผมเปิดแฟลชก็ได้ตัวเอง
เฮ้ยน่ากลัวไปหน่อย น่ากลัวไปหน่อยนึง
ถ่ายผมไหมเผื่อจะได้เก็บมาไป เอามาไงอ่ะ มาไงนี่เฮ้ยไฟสีฟ้าสีเดียวผมเลยเนี่ย มืดไหมมืดไหม ได้อยู่ไหมว่า
ตายแล้วเรา
ได้
ทำไมเรารู้สึก
ขอบคุณครับ อะไรต่อ
ขอโทษนะคะ ช่วยขยับถอยหลังลงไปนิดนึงได้ไหมคะ
หนูไม่กล้ายืนเพราะหนูสูงแล้วหนูจะมา
ได้เลยได้ไหมคะได้เนาะ ไปเราแบบความสุข โอ้โหไฟ
นี่คือมาสู้อะไฟนู้น
แต่หน้าพี่จูมัน
ไม่น่าดีนะ มันมืดไปโทษนะคะ
เป็นแบบที่หยดถ่ายแบบที่หยดเนี่ย
ไม่มี พี่ว่าเดี๋ยวมันต่ำลงนี่พี่เอา ไม่ได้มันข้างเดียวอ่ะ
ต้องไปมันสว่างไปใช่ไหม
ไว้ตรงนี้ได้ เอาไว้ตรงนี้ได้
เลยได้ไหมข้าง ไม่ข้างก็ยิงสูงลงได้ปะ สูงมากไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้ได้อยู่ โอเคไหม
อันนี้ได้อยู่
ได้
ไม่เนี่ย โอเค ใครพูดอะเมื่อกี้พูดไม่รู้ อ๋อทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยฝั่งนี้ขอด้วยฝั่งนี้ขอด้วยครับเอาท่าไหน เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร อ๋อโอเค
อยากได้แบบเนี้ย
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย ข้างล่างด้วย น่ารัก
อะไร อะไรนะครับ จะไปหาหมอ หลังลางานเลยนะบอกเจ้านายว่าไปหาหมอ ครับ โอเคอันนี้คือจะสถาปนาตัวเป็นหมอจริงใช่ไหม บ๊ายบาย บายกลับดี
แป๊บนึงนะคะโทษทีค่ะขอเสียใจ
ไม่หายแล้ว
โอเค อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องอย่างนี้เนาะ
พี่แป๊ะเอาตรงนี้แหละแต่แค่ตั้งสูงแค่นี้ตรงนี้ก็ได้
บอกดีว่ากดชัตเตอร์แล้ว
ได้หรอได้
ได้
โทษนะคะ พี่แป๊ะขออนุญาตขยับอีกหน่อยนึง พี่ฝากแอบจับให้หน่อยนะ
มันเหมือนหมาไหมเนี่ย ไปท่าใหม่แล้ว ท่าใหม่แล้ว
อันนี้คือท่าหรือว่าชื่อ
เชอรี่เชอรี่
เฮ้ยโอ้โหเอาจริงไม่ต้องมีผมก็ได้นะตรงนี้ เฮ้ยผมไปก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไปเกี่ยวคนละข้างอ่ะได้ป่ะ
อ๋อจะแก้คนละข้างมาเลย
Okay, this way, please.
เอาเลยพี่เต็มที่
This way, please.
ทำอะไรก็เต็มที่
จิ้มตาม
ฝั่งนู้นบอกชอบจิ้มตา
เอาไอ้นี่กาให้บอลเลยเหรอ ทางนี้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 ต้องมารักษาตัวเอง อยู่ด้วย
กลับก่อนนะพี่
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยฉันทำอะไรตรงนี้
แฟรงกี้
ครับ
แฟรงกี้ทำแก้มหัวใจสองข้างให้หน่อย น่ารัก
ได้
รัวเลยอะไรนะครับ อะไรนะครับทีมจบอะไรนะครับ ทีมจบคุณปุ๊กกับคุณตู
ตอนเล่นไม่ตอนเล่นไม่เขินเท่าตอนดูแล้วกันนะครับ ตอนดูเองเขินกว่าเยอะมาก
ผมได้ข่าวว่าตอนอยู่ที่ละครทีไรมี love scene กันตลอดจูบกันทุกตอนเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ฮะตอนไม่ได้
ฮะ ถามด้วย
ดูมาทุกตอนหรือเปล่าอ๋อ
จูบทุกตอนหรือเปล่าครับ
ก็ ตอนแรกไม่ดูตอนแรกไม่
แล้ว EP 3คาดหวังว่าจะมี love scene หรือเปล่าครับคุณโจ
น่าจะมีคุณดูอะคาดหวังไหมแฟนๆคาดหวังนะครับ
คาดหวังไหมครับ คาดหวังครับ
ใน X เลย ไปกดดันผู้กำกับ
ต้องจับ
ซึ่งผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันรอดูพร้อมกันเหมือนกัน
แล้วคุณฟูครับว่าไงบ้างครับ
อะไรครับ
EP 3
EP 3ก็ตีเขาอะเขาเป็น stalker
อ๋อเป็น stalker ผมได้ข่าวว่าใน
ใช่
X เขาบอกว่าเป็นมือขา
ใส่แว่นตาใส่แว่นตาดำๆ
ฝากถึงซีรีส์หน่อยครับแฟนคลับ เขาถามว่า EP 2จะกี่ take ครับ ผมตอบให้ปากเปื่อย
ประมาณ 3-4 take ประมาณ
ใช่เหรอผมรอเขาว่าซีนเป็นชั่วโมงเลยนะ
ไม่ทีละ take
อ๋อ
เดี๋ยวกว่าจะลงรถมันก็นานแล้ว ลงรถมาก็มืดแล้ว ยากตรงลงรถเนี่ยแหละ
มีคำถามอะไรไหมครับ
หลังคาพังไปแล้ว หลังคา มาถามเองมาถามเอง
มีพี่ฝากถามครับทำไมพี่บุ๊กต้องเขินพี่จูเนียร์ด้วย
เขิน
แต่ผมล่าสุดผมเห็นในพอดแคสต์นะครับที่แบบว่าต้องเล่นซีนกระต่ายกับเสือทำไมคุณต้องเขินจนเล่นไม่ได้ครับ
ไม่ไง ไปเลยนะ ฮะ
อ๋อ
ไม่พอไปเล่น มันไม่ได้มูดเดิมไงเข้าใจไหม
อ๋อบรรยากาศมันได้
มันก็เลยขับ ใช่
ถามอะไรครับ
ได้ยินไหมอ่ะ
ฮะ อะไรนะตอนจบเป็นยังไงอะไรนะอุ้ยเป็นไงอ๋อแต่มี love scene นะครับ ถามพิธีกรกันแล้ว
เป็นหมอหรือเปล่าคะ
กี่เป็นหมอหรือเปล่าครับ กี่เป็นหลายอย่างครับครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับถามอะไรครับ
ว่าที่เราเขินเพราะเขาหล่อหรือชอบเขา
อุ้ยคำถามที่ดีครับ ถามว่าที่คุณเขินเนี่ย เขาหล่อหรือว่าคุณชอบเขา
ไม่ก็ต้องมีการ หล่อ
หล่อ
ตอบไม่เลยผมหล่อ
เราเกินแก
จะแก้อะไรก็ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวนะทุกคนได้ยินไหมอ่ะถ้าขยับไปข้างหน้าอีกก้าว เราจะถ่ายรูปได้ไหม ขยับข้างหน้าจะ ขยับไปข้างหน้าได้ไหม ขยับไปทางนู้นนิดนึงนะคะ ขยับไปทางซ้ายของก้าวทางนู้นจะได้ยินบ้างทางนู้นอยากถามอะไรไหมคะ
อ่ะ โอ้ น่าสนใจนะ
เป็นครั้งแรกที่จะแกล้งเขาโดยที่ไม่รู้จะทำไง
ความสูงก่อนต่อขาแป๊บ
ไปแล้วไปจริงๆนะ โอ้ยครับ
โอ้โน ถามไหมครับ
หมดแล้วขอบคุณค่ะ
มันจะได้แบบนี้ อะไรนะ ฮะ โอ้ บายกลับจริงๆแล้วครับผมกลับก่อน
บ๊ายบาย Thank you บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องฟังหรอ
ไปบ้านไปบ้าน
ไปหา
เอาไงฮะนี่เหรอ
โอ้ขอด้วย
เอามือไหนเอามือไหนเอามือไหน ไหน
ขอแบบนี้ได้ปะ
อะไรนะ
ขอแบบเนี้ยเออ เก๋เวอร์ เราขอ mini heart เอาหน้าข้างหลังเลย
อ่า
ทางนี้หน่อย
นะ
พี่โฟ
และฉันคือไม่ได้เลย
มาถามใกล้ซะด้วย
กูไม่ได้เลยกูได้แต่อย่างนี้กูได้ลูกคนอื่น
แรงเกินแรงเกิน
ให้แหวนกูเลยได้ไหมวะ
จะเปื่อยแล้ว
กลัวจะไม่ได้ให้
ไม่ได้พับมาด้วย
เอาใหม่ดิเอาใหม่เข้ามาขึ้นมา
แม่เข้ามาขึ้นมานี่
เนี่ยเรา
แม่ให้ไปก่อน
ถ่ายให้หน่อยดิ ตอบเองเขินเองปะเนี่ย
เอาเลย
เขินเอง
นิ้วหน่อย
ครับ พงศพัฒน์
เรียบร้อยเดี๋ยวส่งคลิปให้ ได้ เดี๋ยวเราไปแล้ว
เดี๋ยวเรียกมาให้ ไกลใช่ไหมกล้องไม่ไกลแน่นอน
โอ้ตัวเนี่ย หัว เอาแบมือ ฝากมือให้กันหน่อย
เอาแล้วโมเมนต์มา
เอาแล้ว สวมไม่แก้เพื่อนนะสวม ไม่แก้เพื่อนนะสวม ใช้อยู่นะ จูเนียร์ใจไปด้วย เออมันต้องอย่างนี้ มา ถูกใจสาววายนะ
สมองไม่ไหลละ
ไหลเลยไหลลงไปกอง เราขี้ชิดมากสวนขี้ชิดมากเลยเหมาะสมให้กันหน่อยสิ
นี่คืออะไร แต่งตัวใส่หรือยังไง
บ้าบ้าทำไม
ไป
เอา
ไม่ต้องปีกไม่ต้องปีก
ได้
ประมาณ8 ตัว
ยาวมาก
แรงเกิน
จุกได้ไหมคะ
รวม
จุก ชื่อจุก
ดาวไป
แล้วจะขยับไป เราไม่นะขอตั้งภาพเตรียมของ
เรียกจูเนียร์ ถ่ายรูป
ไปเขา ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ คนนะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกับ
ได้นะคะได้นะคะไม่ติดนะคะเอาเลยค่ะ
ปวดคออยู่ปวดคออยู่ ลืม
ให้จูเนียร์ขี่คอแทน
เฮ้ยสองนิ้วน่ารักมากเลย
บิวบิวบิวเราต้องบิวบิว คือทำยังไงถึงจะผม
นี่เดี๋ยวซื้อรถบัตรรถไฟฟ้า ขึ้นไปถ่ายบนรถ
เดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึงนะคะรบกวนนั่งลงนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวขอถ่ายน้องรูปคู่กับป้ายแป๊บนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ยืนยังไม่มีลมนั่งมีลมนะคะลมไม่มีเลยกัน
พี่ไม่ได้ติ่งเขาไงพี่ไปอย่างเดียวพี่ก็เลยแม่แบกเขาทุกคนโอเค เขาไม่โอเค
แม่แบกได้อยู่
เดี๋ยวขอขยับไปไปข้างหลังได้นะคะ
พี่จะหนีไปแล้วนะ ไปแล้วเหรอ
ตั้งแต่นั้นแล้วแม่เนาะ
แดงก่อนแดงก่อน
มือไหนเนี่ยลืม แสงสวย ไม่ต้องแต่งแล้วลงได้เลย
ได้
โอ้โห ยาก ยากอีกลุกไม่ได้แล้วค่ะ อนุญาต
ใครปากซีดเติมลิปด้วยนะ
แม่กระเป๋า